สวัสดีสมาชิก FC คลิปนี้แอดจะพามาเบิ่งแนวทางหวยฮานอยปกติพี่น้อง เมื่อวานหวยฮานอยกะ ออกเบิ่นบนล่าง รอบปกติ มื้อนี้ กะมาเบิ่งไว้เบิ่งแนวทางพี่น้อง ชุดเจาะสองตัว ก็จะได้82 83 84 82 83 84สายรูด8พี่น้องสายรูด8ชุดสามตัว982พี่น้อง ก็ ติดเบิ่นติดหามไว้พี่น้องเพอหวยฮานอยออกแปลกๆติดเบิ่น ก็เป็นแค่แนวทางพี่น้อง ถ้าชอบก็ตามพี่น้องถ้าบ่ชอบก็ผ่าน โชคๆมันๆครับ